หยอด นะครับตัวอ่านมันก็อ่านหมดตอนนี้money is 5 บาทตอนนี้ แล้วก็ money is 15 บาทนะครับผม โอเค จากนั้นเราทำการกดซื้อปากกานะครับผม โอเค ผมซื้อ โอเคครับมาพบผมนะ WasanDIY เช่นเคยนะวันนี้ก็ จะมาขอนำเสนอนะครับ เครื่องขายปากกาอัตโนมัตินะครับวันนี้ เดี๋ยวจะมาสาธิตดูนะวิธีการทำงานนะครับผม หลักๆภายในก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับผมอาจจะดูไม่ค่อยนี่เท่าไหร่ครับ แต่ก็โอเคนะครับใช้งานได้นะครับ ครับผม นี่ครับ วงจรภายในครับก็จะมี controller Arduino Uno R3 ข้างในแล้วก็ switching step down 2 ตัว อีกตัวสำหรับตัว control อีกตัว ใช้สำหรับตัว servo นะครับผมแล้วก็จะมีพวกสวิตช์ต่างๆนะข้างในนะครับ และจอ LED ไอจอ LCD display นะครับผม ครับหลักการก็ทำใส่ปากกานะครับผม ซึ่งตัวนี้จะมีการตรวจจับนะ จะมีการตรวจจับนะกรณีที่ปากกาหมดครับ ซึ่งตัวตรวจจับก็จะเป็นตัว IR sensor ตัวนี้ครับจะมี 3 ตัวนะครับผม ข้างในนะเอาไว้ตรวจจับกรณีที่ว่าปากกาหมดเงี้ยมันจะปากกาหมดมันก็มีการแจ้งเตือนว่าปากกาอันไหนหมดครับปากกาสีแดงหมดหรือปากกาน้ำเงินหมดก็จะมี แสดงสถานะมาบนที่จอ LCD นะครับผม ครับหลักๆครับการทำงานของมันครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะมาสาธิตดูนะครับวิธีการใช้งานหลักๆครับผม ดังนี้คือผมจะมีการในบรรจุliquid แล้วก็จะมีพวกปากกาแดง แล้วก็ปากกาสีน้ำเงินที่อยู่ข้างหน้าเนี้ย เนี่ยปากกาสีน้ำเงินครับ ครับผม ก็เดี๋ยวจะมาสาธิตดูนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะสาธิตการซื้อ ปากกาในตู้ขายปากกาดูนะครับผมเนี่ยผมมีเงิน 15 บาทนะครับผม เดี๋ยวทดสอบการหยอดเหรียญครับ เดี๋ยวผมจะซื้อ liquid นะครับผมนี่ครับ จะเป็น liquid pen นะครับผม ราคา 15 บาทพอดีครับ ผมจะหยอดนะครับผม เหรียญ 5ก่อนอ่ะ หรือเหรียญ10แล้วแต่เราแล้วหยอด นี่ครับตัวอ่านมันก็อ่านหมดตอนนี้money is 5 บาทตอนนี้ แล้วก็ money is 15 บาทนะครับผม โอเค จากนั้นเราทำการกดซื้อปากกานะครับผม โอเค ผมซื้อปากกาแล้ว ผมซื้อปากกาเรียบร้อยนะครับผม เมื่อซื้อเสร็จปุ๊บเครื่องมันจะเราก็สามารถหยิบ เอ้ย ไม่ใช่ปากกาซื้อ liquid นะครับผม หยิบ liquid มาปุ๊บ ตอนนี้ liquid หมดนะครับผม ถ้าหมดปุ๊บผมก็ไม่สามารถซื้อได้ครับ มันบอกว่าไอ้ liquid pen not คือไม่มีละ งั้นเวลาเราจะซื้ออีกเราก็ซื้อไม่ได้นะครับผม แต่ถ้าหยอดตังค์ไปซื้ออย่างอื่นก็ซื้อได้อยู่ครับ ต่อไปผมต้องการซื้อ ไอ้ปากกาน้ำเงินครับแป๊บนึง อ่ะ ต่อไปผมต้องการซื้อปากกาน้ำเงินนะครับผม ผมมีอยู่ 6 บาทนะครับ ผมก็ซื้อปากกาน้ำเงินนะครับผม blue pen นะครับผม ราคา 6 บาท ก็ทดสอบ 5 บาท อันนี้อีกบาทหนึ่ง เนี่ยครบ6 บาทแล้วเราทำการซื้อปากกาน้ำเงินนะครับกด เนี่ยปากกาก็หล่นมาแล้ว ครับผมแค่นี้ ครับผมเนี่ยปากกาหล่นมาแล้วแล้วก็หยิบปากกามาใช้ ตอนนี้ปากกาเงินก็หมดเองนะครับ เนี่ยถ้าหมดมันก็แสดงเนี่ยหมด ต่อไปปากกาแดงนะผมซื้อปากกาแดง ผมก็ทำการซื้อหยอดเหรียญเหมือนเดิมนะครับผมหลักการซื้อก็ไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับผม กลไกประมาณนี้กลไกครับผมเวลาเราหยอดปุ๊บมันจะมีตัวกลไกมันจะพลิกนะครับผม เดี๋ยวผมสาธิตดูดีกว่าครับมันจะพลิกยังไงครับ โอเคอ่ะเดี๋ยวผมจะซื้อลิควิดนะเราไปดูกลไกข้างในนะเวลากดลิควิดมันจะเป็นยังไงครับ หยอด15 บาทครับ นะครับผม แล้วก็ผมก็ทำการซื้อลิควิดนะครับผมมากดเอามาดูกลไกนะครับ กลไกการจ่ายปากกานะครับผม มาดูครับ โอเคก็ประมาณนี้ นิดนึง นิดนึง